จะทำกับข้าวค่ะ ฉันจะทำกับข้าวค่ะ อย่าให้มาอุ้มคุณอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณเทกี คุณน้อยมาเรียกคุณเทกีไปด้วยค่ะคุณเทกี
ไม่ใช่มาเมาไม่ใช่
คุณน้อยคุณน้อยตะกร้าขึ้นด้วยค่ะคุณน้อยทำหล่นแล้ว
ผู้ชาย
คุณน้อยมาเรียกคุณเทกีไปเล่นด้วยสิคะคุณน้อยมาค่ะ เฮ้ยจะทำกับข้าวก็ไม่ได้ทำนะคะ ลูกสอง ลูกสองต้องนองน้ำตา ลูกสองต้องนองน้ำตา อุ้ยจะกัดนะ
จากกันนู
คุณน้อยคะทางนี้ค่ะ คุณน้อยทางนี้ค่ะคุณน้อยหันหน้าไปทางนี้ค่ะด่าค่ะคุณน้อย คุณน้อยค่ะนี่ด่าค่ะหันหน้าทางนี้ค่ะ นี่หันไปทางนี้ค่ะคุณน้อย คุณน้อยคุณเห็นไหมคะน่ะ คุณน้อยมันไปคนเดียวอีกแล้ว คุณน้อยขอหันหน้ามาทางนี้ค่ะ คุณน้อยหันมาค่ะตกตายค่ะคุณน้อยตกตายเออโอ้คุณน้อยอย่ากัดค่ะ คุณน้อยจะกัด คุณน้อยจะกัดฉันทำไมคะ คุณน้อยค่ะ จะตบตายใช่ไหมคะคุณกัดฉันทำไมคะจะกลัวคุณตกฉันเลยจับไว้นะคะ ไม่เห็นความหวังดีของฉันเหรอคะมันน่าเลี้ยงไหมเนี่ย น่าเอาไปโพส ไปปล่อยวัด จริงๆเลยค่ะ
ปุ้มปุ้มไม่กลัวมันจะตัวลงมา
โดดเลยค่ะคุณน้อยคุณจะฆ่าตัวตายคุณโดดเลยค่ะสูงขนาดนั้น โมโม่จะโมโหแล้วนะคะคุณน้อยคุณมาคุณก็วุ่นวายค่ะ อากาศข้างบนเป็นไงคะ อากาศข้างบนเป็นไงคะ
สวย น่ารัก
อากาศดีไหมคะ
ดีมากค่ะ
ไปค่ะเอากล้าโดดก็กล้าเอา เหยียบหัวฉันค่ะ คุณน้อยคุณจะเหยียบหัวฉันแล้วค่ะ คุณจะทำไงเอาเอาเอา เอาคำนวณสิ ความกว้างความยาวความสูงความลึก กล้าโดดไหมคะ โมโม่ โอ้ย ชีวิตฉัน คุณน้อยคุณจะไปไหนคุณก็โดดเลยค่ะโดดเลยค่ะ ฉันฉันงอนคุณแล้วค่ะคุณมากัดฉันทำไมคะ อากาศข้างบนดีมองหากินขี้เกียจเหรอคะ มองหาตุ๊กแกกินเหรอคะคุณน้อย คุณน้อยจะกินอะไรคะข้างบนมันมีอะไรกินคะ
แมว แมวตรงไหนมีตุ๊กแก
อุ้ย ตบตาซะเนาะ คุณน้อยลงค่ะ ไปค่ะ ปวดและปวดบ่าไปแล้วเนี่ย ไปเลยค่ะ จะโดดไปไหนไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไม่ไปอีก โมโม่มันนั่งหน้าเหี่ยวอยู่ตรงนี้ให้อุ้มอยู่เนี่ย นั่งหน้าเหี่ยวให้อุ้มเนี่ย ปวดแขนไม่ใช่เล็กๆไม่ใช่เบาๆเนี่ยโมโม่ ไปคุณน้อยไปคุณน้อยไปค่ะ จะโดดไม่ได้นะคะ ข้างบนนะคะจะตกตายค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ต้องมองค่ะ เก็บของก่อนค่ะโอ้ยเห็นขนมดีอยู่ข้างบน ไปค่ะ ไปค่ะ โดด โดด หนึ่งสอง สาม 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 หลายซ้ำแล้วค่ะคุณน้อย ไม่โดดเลยค่ะ โอ้ยโมโม่จะขึ้นเหมือนเขาแล้วหนักก็หนักเนี่ยโมโม่อ้วนก็อ้วนนะ
หนึ่ง แล้วแขนโบก็หัก
อืม มาม่ากี่โลแล้วคะ
สิบโล
มาม่าจะโตเท่าโมโม่แล้วค่ะ
หนึ่งโล
โม่จัดการน้องดิโม่ โม่ตบมาม่าดิ
ทำไม
หลับครับ
<laughs>
ตัวนี้ก็จะหลับอย่างเดียวเนี่ยต้องให้อุ้มเนี่ย
โบมาม่าจะโดดแล้ว
มาม่าไปค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม สาม
หนึ่ง
เอายังไงคะอ่ะลงมาเนี่ยให้เหยียบมือ ให้เหยียบมือลงอ่ะ อ่ะมา มา มาค่ะ ไม่ไปค่ะไม่ไป ไป ไปหาอยู่จุด ตบฉันซะเนาะ ไปค่ะหนักค่ะ ว้าย ลงค่ะ เอาไม่อยากลงอีกเอา
โบอยากลงอ่ะ
อันนี้ก็ไม่อยากลงอ้วนๆเนี่ยหนักๆเนี่ย ผมจะขาดแล้วเนี่ยโอ้ย อ่ามาม่าไปแล้ว มาม่าคิดจะไปเหมือนเขาไหม มาม่า ไปเหมือนเขาไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ไปอ่ะเขาไปแล้วอ่ะ
ไม่ค่ะ ผมไม่อยากไปค่ะ
ไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่ไปเหรอ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปค่ะ โมโม่จะให้อุ้มครับ
เมาเมา
โมโม่จะให้อุ้มครับ
เมาเมาเป็นผีบ้าครับ
อ่ะอุ้ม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  แมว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  ขู่ทำไมเนี่ย
ปูทำไมไม่กินข้าว ปูมาม่า มาม่าเป็นผีบ้า ปูจะอ้วกไหม เหม็นไหมป้าอูแมว
โอ้ยโด